AI Zonepang สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาแนะนำตัวระบบ AI Zonepang ของเรานะคะ ว่าตัว AI Zonepang เนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าระบบแบบนี้แล้วนะคะ ตรงด้านซ้ายมือบนตรงนี้นะคะ จะเป็น User ของเรา ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ มีอีเมล รหัสผ่านในการเข้าใช้งานตัวระบบบอทปัง ปั๊มปัง ระบบต่างๆ ในเครือของ Zonepang นะคะ ก็สามารถใช้อีเมลและรหัสผ่านนั้นเข้าใช้งานตัว AI Zonepang ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ยังไม่มีอีเมลเข้าใช้งานสำหรับระบบในเครือ Zonepang นะคะ พี่ๆสามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ เขาจะมีปุ่มให้กดสมัครสมาชิก แล้วก็ใส่ข้อมูลชื่อนะคะ อีเมลที่เราต้องการใช้งาน หรือเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปนะคะ สมัครง่ายๆไม่ยากค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเครดิตปังนะคะ เครดิตปังก็จะใช้สำหรับ gen รูปในตัวระบบของ AI Zonepang นะคะ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นหน่วยเงินก็ได้ค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นตัวเครดิตปังนะคะ วิธีการเติมเครดิตปังตรงนี้นะคะ ก็ง่าย ๆเลยค่ะ มันจะมีปุ่มเติมปังอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ พี่ๆคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ปุ่มเติมปังตรงนี้นะคะ แล้วก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมปังลงไปได้เลยนะคะ พอเราระบุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ปุ่มเติมปังตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาให้สแกนชำระเงินนะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถชำระเงินได้เลย พอเราชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเครดิตปังเนี่ยก็จะเติมเข้ามาสำเร็จแล้วนะคะ คือ หนึ่งร้อย บาทที่หนูเติมเข้าไปเมื่อกี้นะคะ มาดูหน้าแรกของตัว AI Zonepang กันนะคะ หน้าแรกนะคะ แถบด้านบนตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวฟังก์ชันการใช้งานในตัวระบบ AI Zonepang นะคะ ก็จะมีตั้งแต่สร้างรูปภาพด้วย AI จัดการเสียงด้วย AI สร้างแคปชั่นด้วย AI สร้างชื่อแบรนด์ด้วย AI สร้างคอนเทนต์ด้วย AI และเขียนสคริปต์ด้วย AI ค่ะ และด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆนะคะ ที่มีการ gen มาให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจรูปภาพไหนนะคะ หรือว่าถูกใจรูปภาพไหนพี่ๆสามารถคลิกเข้าไปในรูปภาพเลือกเอา template หรือว่า prompt ของภาพนั้นๆนะคะ มาปรับแก้ตามที่พี่ๆต้องการได้เลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ พี่ๆสามารถกดสร้างรูปภาพด้วย template นี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นการพาพี่ๆไปยังหน้ารายละเอียดให้เราไปปรับแก้ไขต่างๆ ได้นะคะ เรามาดูสร้างรูปภาพด้วย AI กันค่ะ สร้างรูปภาพด้วย AI นะคะ ของเราจะมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน ก็คือสร้างรูปภาพด้วยตัวเอง สร้างรูปภาพโลโก้นะคะ และสร้างรูปภาพโฆษณา สร้างรูปภาพด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกสไตล์แล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆนะคะ พี่ๆก็สามารถเลือกสไตล์ใส่รายละเอียดต่างๆของเรา แล้วก็ gen รูปภาพออกมาได้เลยนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ทางระบบเรานะคะ ได้ gen ออกมาเองนะคะ และประเภทที่ สอง ตรงนี้นะคะ สร้างรูปภาพโลโก้ ก็สร้างรูปภาพโลโก้นะคะ จะมีตั้งแต่สร้างไอคอนนะคะ ที่จะเป็นรูปตัวไอคอนแบบนี้นะคะ และสร้างโลโก้ ด้วยตัวหนังสือย่อนะคะ สุดท้ายเป็นการสร้างโลโก้ด้วยตัวหนังสืออย่างเดียวค่ะ ก็จะมีอยู่ สาม ประเภทนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดพี่ๆอยากจะสร้างโลโก้แบบใดก็สามารถเลือกหรือว่ากำหนดได้เลยนะคะ และต่อมาค่ะจะเป็นการสร้างรูปภาพโฆษณาค่ะ รูปภาพโฆษณานะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือสร้างรูปภาพโฆษณาจากข้อความนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ และสร้างรูปภาพโฆษณาและแพ็กเกจจากข้อความค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถใส่ราคาแพ็กเกจของเรานะคะ ลงไปในรูปภาพได้ด้วยเลยนะคะ ตามตัวอย่างที่เขาได้โชว์ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่อมาค่ะ เป็นฟังก์ชันจัดการเสียงด้วย เอ ไอ ค่ะ จัดการเสียงด้วย เอ ไอ นะคะ อันนี้เราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือสร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ นะคะ ในการสร้างเสียงพากย์ด้วย เอ ไอ นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีตัวเสียงให้เลือกหลากหลายเสียงมากเลยนะคะ พี่ๆก็สามารถเข้ามาเล่นดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็ประเภทแปลงเสียงเป็นข้อความนะคะ และประเภทที่สามนะคะ จะเป็นประเภท cover เพลงโดย เอ ไอ นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ อยากรู้ว่าตัวฟังก์ชันไหนทำงานยังไงนะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นในตัวระบบ AI Zonepang ได้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่อมานะคะ จะเป็นการสร้างแคปชั่นด้วย เอ ไอ ค่ะ สร้างแคปชั่นด้วย เอ ไอ ตรงนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ใส่เป็นประเภทสินค้าหรือบริการของเราลงไปนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกสไตล์คอนเทนต์ ชื่อแบรนด์ แล้วก็เพิ่มโปรโมชั่นต่างๆ อยากจะได้แบบไหนก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่อมาค่ะ ฟังก์ชันที่สี่นะคะ เป็นการสร้างชื่อแบรนด์ด้วย เอ ไอ ค่ะ คล้ายๆกันกับตัวสร้างแคปชั่นเลยนะคะ เราก็ใส่ตัวสินค้าหรือบริการของเราลงไปนะคะ แล้วก็เลือกประเภทธุรกิจนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีให้เลือกหลากหลายประเภทเลยนะคะ แล้วก็ระบุรายละเอียดต่างๆลงไปนะคะ พอเรา gen แล้วเนี่ย ตัวชื่อแบรนด์ที่เรา gen ออกมานะคะ ก็จะมาอยู่ด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่อมาค่ะ ฟังก์ชันที่ห้านะคะ จะเป็นฟังก์ชันสร้างคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ ฟังก์ชันนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดคอนเทนต์หรือสไตล์คอนเทนต์ของเรานะคะ และฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ จะเป็นฟังก์ชันเขียนสคริปต์ด้วย เอ ไอ นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์อัดคลิปต่างๆนะคะ แล้วคิดสคริปต์ไม่ออก ก็สามารถมาใช้งานตัวระบบ AI Zonepang ในฟังก์ชันเขียนสคริปต์ด้วย เอ ไอ ได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกแพลตฟอร์มต่างๆ สไตล์ของสคริปต์นะคะ หัวข้อต่างๆ แล้วก็จำนวนพิธีกรที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะ ก็สามารถมาเล่นดูกันได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะได้วิธีการใช้งานของในแต่ละฟังก์ชันนะคะ พี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ตัววิธีการใช้งานเขาก็จะมีวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเอาไว้ให้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรืออยากสอบถามกับทางทีมงานเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางแอดมินโดยคลิกที่ปุ่มติดต่อแอดมินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนแอดไลน์สอบถามกับทางแอดมินของ AI Zonepang โดยตรงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปแนะนำ AI Zonepang ของเรานะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากลองเล่นฟังก์ชันต่างๆของ AI Zonepang ของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมินได้เลย หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ Zonepang ดอท คอม ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ